เป่าบ่
พี่เปายังคือจีเยอะแท้
เต้นพี่จ้า
สวัสดีครับ
กำลังสิมันวันพี่เป่า
ปาด
นั่นว่าแล้ว
แย่งของ
ครอบครัว โอ้ย
เฮียเบิดแล้วเฮียก็ได้
ไปห้อง ไปถ่ายอยู่รถเอากุญแจรถอยู่ใส่อันกด
กดขอกุญแจรถนะ พวกอยู่ใส่
อยู่รถ
ไปอยู่รถแล้วแม่นว่าโอเค
พี่อาจูเหรอเห็นคนตาเสียขัง
คนตายแห้งแพงอยู่ <laughs> แพงแล้วก็หาซื้อยากพร้อม
เขาได้คนตามานำไผ
ก็พี่โคก
เออพี่โคกเอาให้
สองกล่อง โอ๊ยเขาซื้อเองตัว
เออก็ซื้อเองอะไรหมายถึงว่าได้มานำพี่โคก
ฮะ
ว่าแม่นเขาไปซื้อ
เข้าไปซื้ออยู่ข้างหน้าไหม พี่ใส่จะเบิดกล่องนึงเหรอ
เอาผมคิดว่าท่านได้ใส่ใส่คู่เก่า
<laughs> อันนี้คู่ไม้ละจ้ายุตาหนูนั่น
คู่ไม่ใส่คู่เก่า
คู่ไม้แล้ว สวัสดีฮะ
ก็ทายแต่กันสองคนเนาะ
<laughs> ไป บรรยากาศครับผมหลังเตยล่า แม่สวัสดีครับ
ทำงานแบบ
<laughs> ยังเกาะ
ทำงานเป็นกลุ่ม
ทุกอย่าง
ไง
มโนน
สวัสดี
กลับหรือยังครับ เหนื่อยไหมวันนี้ ต้องขึ้นมาเยอะวะ
นี่มาเว้า
ตบแป้งอยู่วัดขึ้นได้ดิ
ไม่ตบ
<laughs>
แต่งตอน นี่อันคอนเสิร์ตแล้วก็แต่งคอนเสิร์ตแล้วมันว่าเซตคอนเสิร์ตแล้วก็มาแต่งอัน ลงอันนี้ใหม่แล้วก็แต่งให้มันเข้มขึ้นกว่าเก่า
ตายังคือเกาคิวยังคือเกา
ถอดคนตาออกแล้วนี่ขนาดถอด
สีชมพูยังเหลือเหมือนเดิม
ฮะ
อาบน้ำจักรอบ
รอบเดียว
หมายถึงว่าย่ำอาบนะอาบต้องอาบต้องคือสบู่จักรอบ
เอาก็มันไม่ได้ออกยากกว่านะเป็นยัง เป็นตาคอยอาบน้ำยากกันบ่
<laughs> ว่าเห็นพอกนะเห็นพอกอยู่
ก็ถามขวัญใจสิเนาะ
ทำไม
พี่ขวัญถามน้องมานะแบบนี้น้องมานะจะตอบยังไง ขวัญเพียน
มโนน
เขายังไม่ได้ไปอยู่กับไรแล้วก็พัดอัน ผู้จัดการก็ได้เขายังสู้อันสู้ยังอยู่
ไปแล้วบ่ ไม่ได้มาก
ฮะ
ผู้จัดการเลย
ทีนี้ผู้จัดการสองคน
อ๋อ นี่ผู้จัดการตัวนี้
ผู้จัดการเปลี่ยน
อ๋อ
ผู้จัดการเปลี่ยน
ผู้จัดการกลางเต็นท์
นี่เลย ไปครับไป
ขยะหนาเวทีมัน
ไปเบิ้งให้อย่างอะ
นี่แม่คนนี่นะบ่
เส้นใดเส้นใด
ไม่รู้น่าจะยังไม่เสร็จเซตเราหรือเปล่าเซตผู้หญิง
พี่ได้กวาดขยะเหรอ
ไม่ใช่เซตเราไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ยิ่งไม่ยิ่ง ผู้หญิง
เคยกวาดขยะเกลือบ่
ใครละเนาะ
คือเป็นยังก็ได้กวาด
เอาก็เซตบี
น้องมานาบ่ได้กวาดดิ
เอาน้องมานาไปใส่ครับ
เอา ครูเพิ่นบ่ให้กวาด
เอาบ่
เขานั่งเต้นไหมเขาเป็นศิลปิน
โอเค
เขาเป็นศิลปินมาหันไปให้ค่ะหันไปให้เขา
เตยอย่างดี หน้าเวทีหัวโปกก็มีมากมาย
คือลองไปแบบนั้น
เอาไหม ขอจากต้นฉบับเลย
มีเท อันมีลักษณะบ่ มีลักษณะบ่สิไปอาบน้ำน้ำ ไปหามาสิไปอาบน้ำน้ำมือนี่ เด้อ
<laughs>
จากอะไรที่สุดแล้วเสร็จหนามา
อย่าแอบถามว่าเสร็จตั้งแต่แบบ
หาก่อน
ไปครับไป บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
6 โมง6 โมง
อะไร6 โมง
เอายังบ่ฮอดบายบายไหม
โอ้ย
เขายังบ่ไปเขายังบ่ไป
ยังมาไปบ่ ล่อล่อมานากับล่อพี่ไปแล้ว ไอ้มโนนน้อย
คนหลายแห้ง เยอะแบบว่า ลอง ลองตามกำแพงวัด
เราจะฉลองอุโบสถใหม่เพราะอุโบสถยังใหม่ๆแล้วก็สวยมาก
ฉลองโบสถ์ว่ะ
แม่น มันบอกอยู่เนี่ยมาขึ้น
คนเยอะมาก
ร้านก็โอเคนะพี่ว่า
มัน เรียนให้หมอลำหาวตรงที่
คนหลาย
เตยล่าแล้ว จนหอดเตยล่าเนี่ยประมาณเกือบเตยล่าคนก็ยังแบบเต็มเขาจะว่ายังม่วนนะฮันคือเก่า ร้านบ่แคบเลยเนี่ยพี่
ว้าอ่านที่เบิ่งนี่แหละคุณนะ แล้วก็ล้านในข้างหลังอีกที่เป็นป่า
หลังนี่คือหมอลำอยู่ในป่า
อืม
หมอลำสู่ป่านะครับ
<laughs>
ต้นเบิงอยู่อ่ะพื้นที่แม่ง บริเวณตรงนี้ หอศาลามันยาวเหยียบเต็ม ซึ่งมันก็นั่งเล่นในศาลาเดี๋ยวเห็นรถเนาะ
เห็นนั่นมานากินนั่นโออิชิเราอยากเว้ย อยากอย่างหวานหวาน <laughs> คือจังเบาหวานมันลงเนี่ย <laughs> ไปหาหวานหวานเติมพลัง
อยากกินคือบ่ขอกินน้ำหนองว่าหั่น
โอ้ น้องกินสิเบิร์ดเรา
พี่ขอกินน้ำแน่คือว่า โอ้วันนี้เว้นพี่แอน
อันนี้เวนพี่แอร์
7 วัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วพี่แอน
วันนี้วันที่3แล้ว
โอ้เพิ่ง3แสดงว่าต่อไปนี่คือจะเป็นเฮาแน่เนาะ
แมนเสร็จดี
ไปกวาดอยู่บ่กวาดที่กัน
กวาดด้วยครับพี่แอน สู้ๆครับ
สู้ๆครับเดินทางปลอดภัย
ครับเดินทางปลอดภัยครับพี่แอน เอาเขาออกมาจากฟองนี่บ่
แม่น
เอ้ยอยากพี่อยากซื้อน้ำมันมีน้ำขายวะ บุเก็บไว้ล่ะ เราไปซื้อน้ำร้านข้าว
ไปห้าข้างหน้าพี่
อัน พี่ฝ่ายว่าอัน อุ้มจากคล้องมานี่ เขาคือกันแท้พี่
ตากระตุก
ตุ๊กตา ระวังรถระวังรถ
จำมันตายอยู่นี่ได้
<laughs>
ไป ไปไหนล่ะโลดนู้นครับไปบ่ ตามมันตายอยู่เนี่ยนุติยาดอกประกันน่ะ
เอาอะไรมาเก็บนั่นดิ
ขวัญมันแม่นบ่เฮาออกมาจากไหน
แม่นแม่นี่พี่อยู่หลังรถ
มันมีสังกะสีกันแม่นบ่
เอาก็นี่ให้พี่โอ้
<laughs> แม่
เสียงหัว
เสียงหัวพี่ฝ่ายอะ
ใส่กับหูเรียกว่า
<laughs> โอ้พุ่นน่ะเขาสิออกแล้วไปไปไป เร็วๆ เอาบ่ บ่ โอเค โอ้ต้นอันนี้คือสู้ชีวิตคักแท้ มื้อนี้เต้ยลาเมื่อยเมื่อยเมื่อยอยู่เนอะ เหนื่อยใจจะขาด
ยืนจนปวดขาแหละ
เออ
ถ้าเตยล่า ประมาณ 40 ถึง 50 นาที
แม่น
ประมาณ3นี่ไปส่วนชั่วโมงส่วนชั่วโมง
ไม่จะฟังยังไปเดี๋ยวขึ้นถอยรถกัน อืมพอดี มื้อนี้อั่นเข้าวัดบ่ได้นะครับเพราะว่าทางเข้าวัดมีอยู่ทางเดียวประตูโค้งคือประตูโค้งตัวเดียว
ครับแต่ว่าตอนนี้บ่มีกุญแจคือไอ้พวกอยู่รถ
คันอยู่รถคือสิบ่ถอยให้เขา
บ่มี
บ่มีบ่
ไอ้พวกบ่ได้อยู่รถ
โอเคนี่เดี๋ยวเราปิดคลิป
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับตามนี้เด้อครับ